ไอ้พระทำอะไรก็แล้วแต่นะมันจะมีวินัยของพระอยู่เขาเรียกว่าอาบัติอาบัติของพระเนี่ย มันมีปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสามอนิยตสองนิสักยปาจิตตีสามสิบปาจิตตีเก้าสิบสองปาฏิเทสนิยะสี่เสขียวัตรเจ็ดสิบห้าแล้วก็อธิกรณะสัมมถะอีกเจ็ด รวมแล้วสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ นี่คืออาบัติและอาบัติมีโทษสามสถานเป็นพุทธบัญญัติเลยหนึ่งหนักที่สุด หรือคารุกอาบัติเนี่ยก็คือต้องสึกออกจากความเป็นพระถึงจะพ้นจากอาบัติข้อนี้ได้ ก็คือเสพเมถุน ลักทรัพย์ฆ่ามนุษย์แล้วก็อวดคุณวิเศษที่ไม่มีตนเช่น อวดตนว่าเป็นพระอรหันต์อะไรอย่างเงี้ยแก้ไขไม่ได้ ต้องลาสิกขาเลย ส่วนที่เหลือนะครับ อ่าส่วนที่เหลือนี่คืออาบัติสังฆาทิเศษ นี่คืออาบัติขนาดกลาง คือหนักเหมือนกันอะแต่ว่าแก้ได้ อาบัติสังฆาทิเศษ เช่นพูดจาเกี้ยวหญิงจับต้องกายหญิงอะไรอย่างเงี้ยเจอผู้หญิงแต่ว่าไม่ได้มีการร่วมประเวณี ไอ้นี่แก้ได้แต่ต้องไปอยู่ปริวาสกรรม ปริวาสกรรมก็คือการเหมือนกับเอาตัวเองไปขังไว้อะทรมานตัวเองครับ ทรมานเพื่อให้สำนึกว่าต่อไปฉันจะไม่ทำอีกแล้วนะ สงฆ์ก็จะทำพิธีเรียกเข้าหมู่กลับมาเป็นภิกษุเหมือนเดิม ก็เป็นอันพ้นจากอาบัติข้อนี้ได้ครับ การจับต้องกายหญิงไม่ใช่ว่าต้องสึกนะ นี่คนไทยยังเข้าใจผิดอยู่บอกว่าเอาพระไปจับกายหญิงจับต้องนี่ต้องสึกเอา แต่ว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องวินัยเลยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เรื่องแล้วมาสอนพระประมาณนั้นอ่ะพอต่อมาอาบัติที่เหลือนะครับปาจิตตีนิสักยปาจิตตี อาบัติพวกนี้เป็นอาบัติเบา เมื่อภิกษุต้องแล้ว คืออาบัติแล้วต้องอาบัตินี้นะเพียงแค่ไป ประจานตัวเองต่อหน้าภิกษุอีกรูปหนึ่ง ก็คือปลงอาบัตินั่นแหละ ถึงจะพ้นจากอาบัติข้อนี้ได้เนี่ยพระวินัย บัญญัติโทษไว้หมดแล้วแล้วก็บัญญัติการแก้ไขไว้หมดแล้ว ที่จริงแล้วโดยรวมทั้งหมดนะครับคำว่าอาบัติเนี่ยเป็นเรื่องของพระภิกษุล้วนๆอาบัติไม่เกี่ยวกับสามเณรนะ เนี่ยที่หนังเอามาทำอ่ะเอาสามเณรเป็นคนเดินเรื่อง แต่มาใช้คำว่าอาบัติ นี่แปลว่าผู้ทำหนังนี่ไม่ได้ศึกษาให้ถ่องแท้เลยว่าอาบัติคืออะไรคุณเล่นไปเหมารวม เหมารวมอะไรเหมารวมทั้งพระทั้งเณร หากจับต้องกายหญิง ก็คืออาบัติอย่างมั่วแหละครับอย่างนั้นแปลว่ามั่วแล้วเนี่ยแปลว่า ผู้กำกับเนี่ยคนเขียนบทเนี่ย ซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณไม่ได้ คุณไม่รู้จริงอะทำอย่างเงี้ยแต่หากว่าเนื้อเรื่องของเรื่องนั้นเป็นพระเดินเรื่องโอเคชื่อหนังถูกต้อง สามเณรเขาเรียกว่าศีลวิบัติครับ ต้อง ศีลวิบัติหนึ่งในในสิบเนี่ย ก็ต้องไปรับศีลใหม่ ก็เป็นสามเณรเหมือนเดิมครับคือโทษมันมีสองแบบของพระนะพระถือกฎหมายสองใบ กฎหมายสงฆ์คือกฎหมายของพระวินัยนี่คือหนึ่งฉบับแล้ว ก็กฎหมายบ้านเมืองด้วยพระถือกฎ พระทำผิดเนี่ย หากผิดอันใดอันหนึ่งต้องรับโทษ อย่าลืมอาบัติ เป็นเรื่องในพระวินัย เกิดขึ้นในพระวินัย จัดการในพระวินัย และดับในพระวินัย ทุกขั้นตอนของอาบัติไม่เกี่ยวกับฆราวาสเลยแม้แต่นิดเดียว